ใบรับประกันแบบนี้นะครับ นี่ครับผม ใบตัวนี้นะครับ ท่านเก็บไว้ดีๆนะครับผม จะอยู่กับท่าน ใบหนึ่งจะอยู่กับผมใบหนึ่งนะครับคือใบรับประกัน ของทางร้านผมนะครับ นี่ครับ2 ปี มีปัญหาก็เปลี่ยนตัวใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นแผ่นไม่ว่าจะเป็นปั๊มนะครับผม นี่ครับ นี่ครับใบรับประกันนะครับผม นี่ครับสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านครับผม พบกันอีกเช่นเคยครับกับผมน๊อตบ้านนาครับหรือว่าช่างน๊อตโซล่าเซลล์ นะครับผมวันนี้วันที่ 12 เดือนตุลาคมนะครับพ.ศ. 2563 ครับ นี่ผมวันนี้มีโอกาสมาจัดส่ง ชุดดูดน้ำบาดาลนะครับที่จังหวัดสกลนครนะครับ ตำบล บ้านโพนนะครับ หมู่บ้านโพนน้อยนะครับผม นี่ครับเป็นชุด 1,100 วัตต์นะครับหรือว่าแรงครึ่งนะครับ ส่วนตัวแผงนี่เป็นแผงโมโนมูลเลอร์นะครับ6แผง นะครับ ลูกค้าได้เลือก2ยี่ห้อนี้นะครับผมนี่ครับ ทางเราก็ได้มาจัดส่งครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับครึ้มทั้งวันครับพายุเข้าทั้งวันเลยแล้วก็มี เม็ดฝนนะครับได้ปล่อยแล้วก็ตกไปในช่วงเช้านะครับ นี่ครับ ส่วนแผ่นก็ มาวางไว้แบบนี้เลยครับมาเทสน้ำให้ลูกค้าดู แล้วส่วนหนึ่งผมได้ทำการช่วยหย่อนนะครับช่วยหย่อนไปใน บ่อบาดาลนะครับ แล้วเราก็เทสน้ำดูว่ามัน ไหลขนาดไหนนะครับ นี่ครับผมก็ได้ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเลยมาถ่ายภาพให้ท่านผู้ชมได้เห็น นะครับส่วนแผ่นที่เราเห็น วางอยู่ตรงนี้นะครับ6แผ่นคุณพี่เขาก็จะเอาขึ้นไปติดอยู่บนแท้งนะครับ นี่ครับ บนแท้งเลยนะครับ นี่ครับ แต่น้ำยังทำงานนะครับน้ำยังไหลอยู่เดี๋ยวผมพามาดูที่แผ่นนะครับน้ำ ก็เต็มแผ่นเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับน้ำเต็มแผ่นเลยนะครับ ก็คือไม่มีแดดเลยนะครับวันนี้พายุเข้า น่าจะทั่วประเทศไทยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเห็นที่แผ่นไหมครับ นี่ครับมันมีแต่เม็ดฝนนะครับตอนนี้นะครับมันไม่มี กระแสที่ทำให้ร้อนเลยนะครับแต่ว่าแผ่น มันทำงานดีนะครับ นี่ครับอย่างที่ผมได้บอกไปหลายๆคลิปนะครับ ขอแค่มีอุณหภูมินะครับผมแผ่นรุ่นนี้จะทำงานดีมากนะครับสำหรับโมโนมูลเลอร์ นะครับ6แผ่นเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูน้ำกันนะครับ ว่ามันไหล ประมาณไหนนะครับ แต่ผมเชื่อได้เลยนะครับว่าถ้าแดดมีแดดนะครับ มันจะแรงแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 15 คิวนะครับ เป็น submerse ตัว 15 คิวสเปคหย่อนลึกนะครับ 45 เมตร นะครับ 45 เมตร บ่อนี้นะครับผมได้หย่อนไปที่ 7 ท่อน นะครับ 7 ท่อนกับอีก 2 เมตรนะครับ ก็เป็น30 เมตรนะครับ ได้หย่อนไป 30 เมตร นี่ครับไม่มีแดดนะครับผม อากาศครึ้มครับทั้งฟ้าทั้งฝนเลยครับนี่ พายุเข้าหลายวันนะครับ ก็ขอ อภัยนะครับ ลูกค้าที่ว่าได้ สั่งไปแล้วล่วงหน้านะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ จังหวัดอุบลนะครับยโสธรนะครับผม ก็รอหน่อยนะครับผมอากาศครึ้มครับบางที ทางเข้าสวนหรือว่า พื้นที่อาจจะไม่เหมาะนะครับ นี่ครับก็รอหน่อยนะครับ ก็จัดตามคิวนะครับ ก็เลยมาถ่ายภาพให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ นี่ครับ เป็นไงพี่น้ำโอเคเนาะ
โอเคครับผม
ครับขนาดไม่มีแดดนะครับ <laughs> นี่ครับ ก็เหลือไม่ยากนะครับ ชุดนี้นะครับผมได้ สอนวิธีติดตั้ง นะครับ แล้วก็ประกอบไปให้แบบเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ พวกสายพวกอะไรผมก็ mark จุดไว้ให้ครบ เบ็ดเสร็จทุกอย่างคือคุณพี่ไม่มีทางต่อผิดแน่นอน
ครับผม
ครับอย่างที่ผมบอก ถ้ามันผิดพลาดประการใดก็ โทรหาผมได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผม
ครับผม
นี่ครับไม่หรือว่าไม่ทราบวิธีการต่อแผงหรือว่า ไม่ทราบว่าสายนี้มันจะไปทางไหนทางไหนก็โทรถามได้นะครับ มันจะช่วย save ต้นทุนในการที่ว่าเราจะเสียค่าติดตั้ง ให้กับทางผมนะครับ มันจะได้ save ได้เยอะเลยครับ นี่ครับ แผงก็ไว้ด้านบนเนาะพี่เนาะ
ครับผมแผงจะไว้ด้านบน
ครับ นี่ครับทำโครงสร้างแบบมาตรฐานเลยนะครับ นี่ครับเป็นเหล็กกัมมันไนท์ นี่ครับน้ำ อย่างที่เห็นกันนะครับ ฝนเต็มแผ่นเลยนะครับฝนปล่อยเต็มแผ่นเลยนะครับ แต่น้ำทำงานดีนะครับ นี่ครับคือคุณสมบัตินะครับของแผงนะครับ อย่างที่ผมเอ่ยไปนะครับ ก็เลือกกันเข้ามาได้นะครับ ทุกยี่ห้อนะครับ แต่ว่าแผงที่ มีคุณภาพ หรือว่าทำงานดีนะครับ ผมก็จะแนะนำนะครับ นี่ครับราคามันไม่แตกต่างกันมากนะครับ ปั๊มก็ทำงานดี ส่วนการรับประกันนะครับของผม นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ2 ปีนะครับ รับประกัน2 ปี เนี่ยก็แล้วก็ มีใบรับประกันแบบนี้นะครับ นี่ครับผมใบตัวนี้นะครับ ท่านเก็บไว้ดีๆนะครับผม จะอยู่กับท่าน ใบหนึ่งจะอยู่กับผมใบหนึ่งนะครับคือใบรับประกัน ของทางร้านผมนะครับ นี่ครับ2 ปี มีปัญหาก็เปลี่ยนตัวใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นแผ่นไม่ว่าจะเป็นปั๊มนะครับผม นี่ครับ นี่ครับใบรับประกันนะครับผม นี่ครับผมจากทางร้านเรานะครับหรือว่าท่านใดนะครับอยากไป ติดต่อซื้อที่ร้านนะครับก็แนะนำนะครับร้านผมอยู่ที่โคราชนะครับผมอำเภอขามสะแกแสงนะครับผม บ้านคุ้มม่วงนะครับผม ใครจะไปซื้อที่ร้านก็ได้นะครับ นี่ครับ ก็ รับประกันครับพี่2 ปี ก็ตามนี่เลยถ้ามันเสียหรือว่า ผมไม่มาเคลมเนี่ยพี่สามารถเอาใบนี้ไปดำเนินคดีได้เลยนะครับผม อันนี้ครับสำหรับความสบายใจนะครับทั้งสองฝ่าย นะครับบางคนเขาไม่เข้าใจครับส่วนบางคน <laughs> นี่เขาเข้าใจนะครับสำหรับการรับประกัน บางที คนแก่หรือว่า <laughs> ที่เขาไม่เข้าใจนะครับผมทางการรับประกันว่ามันจะเกิดถ้าเกิดปั๊มพังหรือว่า เสียหายภายในอนาคตเนี่ยปีกว่าๆหรือว่า3-4 เดือนเนี่ยมันเสียช่างเขาจะมาหรือเปล่านี่ครับก็ มีให้ด้วยครับใบรับประกันสำหรับ ผมนะครับน๊อตบ้านนาหรือว่าช่างน๊อตนะครับ ครับพี่
ครับผม
ก็เป็นไงครับพี่
ก็โอเค
ก็โอเคอยู่เนาะ
ครับผมโอเค
ครับ ได้ ติดตามตัวผมเนาะอยู่ใน YouTube
ครับผม
ครับก็เห็นหลายๆงานเนาะที่ผมไปส่งหรือว่าผมไปติดตั้ง
ครับผม
นะครับ สำหรับ พี่ผมก็ ให้พี่เลือกเลยนะครับว่าจะเอายี่ห้อไหน
ครับ
ตอนแรกพี่ก็ เลือกอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ แกก็เลยดูหลายๆคลิปนะครับแล้วก็ตัวนี้แกสเปคนะครับมันเหมาะนะครับกับบ่อของคุณพี่นะครับ เพราะว่าเป็นบ่อขนาด6 นิ้ว นะครับน้ำก็อยู่ตื้นนะครับน้ำอยู่ประมาณ9 เมตร แต่ ทางผมนี่หย่อนเผื่อไว้นะครับประมาณ30 เมตรนะครับเผื่อเวลาหน้าแล้งนะครับเผื่อน้ำมันขาดเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ครับเราก็จะได้ไม่ต้องมาหย่อนเพิ่ม นะครับ นี่ครับไม่มีแดดนะครับมันก็ทำงาน
ฟ้าปิดเลยวันนี้
ฟ้าปิดแล้วก็ เม็ดฝนเต็มแผ่นด้วย นะครับ เม็ดฝนเต็มแผ่นเลย นี่ครับ ก็ยังทำงานดีเหมือนเดิมครับโครงสร้างพี่ทำเองหรือว่าไงนี่ครับ
จ้างช่างเขาทำให้ครับผม
โอ้สวยเนาะ นี่ครับมาตรฐานเลยใครจะเอาไปเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับสำหรับโครงสร้าง นะครับ นี่ครับแบบมาตรฐานเลย แข็งแรงนะครับดูแข็งแรงลุงเนตรไปเล่นน้ำอะไรเขาอีกแล้วเนี่ย
ลองดูน้ำไม่มีฝนไอ้
<laughs> น้ำไม่
น้ำไม่มีแดด
มีแดด
น้ำที่ จังหวัด
สกล
สกลนคร ไม่มีแดดแต่ว่าก็มีน้ำใช้อยากจะล้างหน้า
มีน้ำใช้
พอดีให้พี่แกไปเอาน้ำแกบอกว่าเดี๋ยวรอดูเครื่องของช่างน๊อตว่าไม่มีแดด
ใช่ ครับ ก็เทสดูเลยเม็ดฝนเต็มแผ่นเนี่ยลองดูเลยว่ามันจะไหลหรือเปล่านะครับ
ฝนตกทุกเนี่ยฝนตกอุณหภูมิยังมีน้ำให้ลุงเนตรล้างหน้า
ครับ ครับ <laughs> นี่ครับนี่ก็เป็นแฟนของคุณพี่เขานะครับได้เป็นพยานในการเซ็นใบสัญญา
ค่ะ ค่ะ
นะครับใบรับประกัน นะครับว่า ถ้าเกิดมีปัญหาภายใน2 ปีเนี่ยก็คือ ถ้าผมไม่มาเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเอาใบตัวนี้ไปดำเนินคดีได้เลยนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ จะได้มาตรฐานนะครับสำหรับการรับประกันบางทีเราไปรับประกันแต่ปากนี่มัน
คือให้ลูกค้าอุ่นใจ
อุ่นใจด้วยนะ <laughs> ครับอยู่กับเราเท่านึง
ว่าอยู่กับลูกค้าใบหนึ่ง ลูกค้า อยู่กับเราใบหนึ่ง
แล้วเราจะสามารถรู้ได้ว่า วันที่เท่าไหร่ ที่เรามาติดตั้งนะครับแล้ววิดีโอที่
กุญแจร้าน
ครั้งแรกหรือเปล่าคะมา
ผมถ่าย
เมียมาแล้วเข้าบ่ได้
สกล
นะครับ
ครั้งแรกหรือเปล่า
ก็
มาหลายครั้งนะครับมาหลาย
มาหลายครั้ง
หลายครั้งแล้วเหรอคะ
ครั้งแล้วใช่แล้วทีนี้ วิดีโอที่ผมอัดอยู่เนี่ยมันจะ ออกไปให้คนเห็นทั่วประเทศไทย
ค่ะ
นะครับแล้วมันก็จะช่วย บอกวันที่นะครับผมสามารถรู้ได้ว่าเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับ
โอเค
ถ่ายทุกงานไม่ว่าจะเป็นน้ำเบาน้ำแรงถ่ายทุกงาน
แล้วเมื่อกี้มี FC โทรมาถามลุงเนตรว่า เอ้า แล้วใบสัญญาเนี่ยก็คือมีเจ้าเดียวหรือเจ้าที่ผ่านมาน็อตโซล่าเซลล์ช่างน็อตเนี่ยของเรา
ทำให้หรือเปล่า
ก็ รับประกันสำหรับคนที่มี
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมที่ติดตั้งกับช่างน็อต
ครับ ครับ ใช่เหมือนเดิม
ก็ขอให้ FC สบายใจได้ว่า
ครับ
คนที่ไม่มีใบสัญญาเนี่ยคือใบอย่างนี้ไม่มี
ครับ
ก็
สบายใจได้ครับผม
สบายใจได้เต็ม 100% ว่าช่างน็อตยังดูแลอยู่ตลอดระยะเวลา2 ปีช่างเมื่อกี้ก็โทรมาถามลุงเนตรเอาลุงเนตรแล้วที่ของผมมีใบสัญญาล่ะว่าไงช่างน็อตเขาจะว่ายังไง
ใช่ครับ ครับ <laughs> ครับ รับกันเหมือนเดิม
ทางนี้เราก็บอกผ่านสื่อตรงนี้ว่าเรารับประกันดูแลท่านเหมือนเดิม
ครับ ครับผม 2ปี
แม้จะอยู่ใกล้หรือไกลแต่ทางเราก็
งานทุกงานผมจะถ่ายไว้ ทุกงาน
จะเก็บไว้เป็นหลักฐานของเราอยู่
นะครับแล้วก็จดไว้ทุกงานว่าผมทำวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่
ทุกงาน
ค่ะ
ผมจะสามารถรู้ได้ว่าเป็น วันที่เท่าไหร่นะครับผมก็ฝากไปถึง
อ่า
FC นะครับที่ว่า ผมติดตั้งมาก่อนหน้าแล้วนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
เก็บเลย
ก็ รับประกันเหมือนเดิมนะครับ2 ปี
นี่โทรมา
นี่ครับน้ำไหลดีมาก นี่ครับไม่มีแดดนะครับแล้วก็ฝน
ฟ้าปิดเลย
เต็มแผ่นนะครับนี่เนาะฟ้าปิดเลยเนาะ
ครับผมฟ้าปิดแล้วครับวัน
อืม
<laughs> นี่ครับก็คำยืนยันจากคุณพี่นะครับหรือว่าท่านลูกค้านะครับ
นี้
นี่ครับก็ให้เห็นกันจะๆนี่แหละครับไม่โกหกกัน มันไม่มีแดดนะครับแต่ว่าทำงาน นะครับ
ก็โอเค
โอเคเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ครับ ไปดูใกล้ๆกันเลยครับ
เร็ว
นี่ครับ
เป็นโรคพยาธิน้ำ
ไม่มีแดดแต่ว่าทำงานครับ นี่ครับก็ท่านก็ลองเลือกดูนะครับ เพราะว่าโซล่าเซลล์นะครับมีหลายยี่ห้อนะครับมีหลากหลายมากนะครับราคาก็ไม่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นแผ่น โพลีหรือว่าโมโนนะครับ นี่ครับไม่แตกต่างกันมาก นะครับอย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปนะครับ
ลองดู
ครับ
ฟ้าปิด
นี่ครับแล้วก็ แผ่นนะครับ ก็ไม่ได้องศาอะไรนะครับ วางไว้กับดินเลย นะครับ แล้วก็มา test ดูสดๆเลย นะครับ ก็ฝากไปถึงเพื่อนๆนะครับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองโทรมาปรึกษาได้นะครับ หรือว่าท่านใดยังไม่ได้เจาะบ่อบาดาลนะครับ ลองมาศึกษานะครับ หาแนวทาง หรือว่า อยากจะติดตั้งนะครับ แต่ว่าติดตั้งไม่เป็นก็โทรมาบอกได้นะครับ ท่านสามารถซื้อของใกล้บ้านท่านได้นะครับ ก็โทรมาถามได้ว่าวิธีแบบไหนทำอย่างไรนะครับ เบอร์โทรผมก็ 0802794699 ครับผมช่างน๊อตโซล่าเซลล์ สำหรับวันนี้นะครับ ผมกับคุณพี่ชื่ออะไรครับพี่
พี่ต่ายครับผม
พี่ต่ายเนาะ
ครับผม
แล้วก็พี่ เหมียวเนาะก็ขอตัวลาทุกคนทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ